สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมโกไก่นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ชื่อว่าอะไรดีอะช่างแม่ง โอเคนะครับเราก็จะเข้ามาเล่นรีวิวให้ดูนะครับก็เราจะมารีวิวเกมนี้นะ เกมนี้ซึ่งออนแบบว่าสามารถเล่นคนเดียวก็ได้นะครับหรือว่าก็ออนไลน์กันได้นะ <coughs> ออนไลน์ก็ได้ถึง6คนนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้6คน ก็นะครับมันจะมีปุ่มตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงปุ่มนี้เลยถ้าเกิดเราปิดอยู่นะเราจะได้เล่นเฉพาะคนเดียวนะครับเนี่ย เล่นคนเดียวนะครับ ที่จริงวันนี้มันจะไม่เปิดนะครับอันนี้มันจะไม่เปิดอยู่ ซึ่งเราต้องไปกดเปิดอันนี้ก่อนนะครับถ้าเรากดเปิดอันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะมีขึ้นเข้ามาอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็กดเข้าไปที่ตัวละครเรานะครับแล้วก็นี่เลย กดคลิกขวามือสุดนะครับเนี่ย นี่ก็คือการสร้างเซิร์ฟนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟแบบว่าธรรมดานะครับสามารถเล่นออนไลน์ได้ส่วนนั้นค่านี่คือ ชื่อกับรหัสนะเนี่ย นี่นะครับก็ เดี๋ยวเขียนทำให้ดูเลย เขียนว่าอะไรดีอะ นี่นะแบบนี้เลย เนี่ยนี่ก็คือชื่อเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นรหัสอีกทีนึงเหมือนยืนยันรหัสอะไรมันมองนี้ครับเราจะสามารถเข้าได้ต่อเมื่อกดตรงกลางนี้นะครับกดตรงกลางนี้มันจะเข้าแบบว่า เราต้องกดคลิกที่เซิร์ฟก่อนนะครับแล้วก็กดคลิกตรงกลางมันจะเข้าเซิร์ฟให้นะครับ หมายถึงเซิร์ฟคนที่ออนไลน์ให้เราเข้านะครับ แล้วก็จะเล่นออนไลน์ก็ได้ก็ต่อเมื่อ เราเปิดเน็ต หรือเปิดไฟฟ้านะให้เพื่อนใช้นะครับแล้วเราเป็นหัวห้องนะครับเขาถึงจะเข้าได้ ก็คือถ้าจะเล่นก็ต้องให้คนหนึ่งคนไหนคนหนึ่งเนี่ยเป็นหัวห้องนะครับแล้วก็เล่นออนไลน์กันทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปรีวิวในตัวเกมให้ดูเลย เดี๋ยวผมขอสร้างตัวละครแทนแล้วกัน แต่ช่างเอาตัวนี้ไปดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวจะมารีวิวง่ายๆนะครับก็คือ เอาของเต็ม ก็นี่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มุมทางซ้ายมือสุดจะเป็นของเป็นแบบว่าการเดินนะครับส่วนไอ้รูปธนูนี่คือยิงนะครับธรรมดาส่วนไอ้สองอย่างเนี่ย คือ skill นะครับเนี่ยกด skill แล้วแต่ละอันนะครับส่วน ไอ้พวกนี้นะครับก็คือที่กดเป็น ความสามารถของ เกราะที่เราสวมนะเกราะหรือ item อะไรพวกนี้ที่เราใส่อยู่ นี่นะครับเกราะเราจะไม่มี item อย่างไม่มี item ไม่มี skill อะไรใส่ได้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ ส่วนอันเนี้ยผมก็ไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะอันนี้ผมใส่ <coughs> นี่นะครับผมใส่คานาโนนี้ไปมันจะยิงกระจายนะ เนี่ยไม่ใส่อะไรเลย พอเรากดเปลี่ยนเราจะมีคานาโนนะครับส่วนไอ้สามอันนี้ก็ ไอ้สามอันนี้ที่เป็นแบบว่า เป็นแบบตัวช่วยนะครับ อะไรทำนองนี้ก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นไอเทมเสริมอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันเป็นไอเทมเสริมแบบว่ากดหน้าเลย กดหน้าหลักทำมานองเนี้ยนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วเกมนี้ก็จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อนนะครับ จะเรียกว่าเพื่อนก็ได้หรือสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ แต่ความจริงมันน่าจะเป็นคนช่วยมากกว่า แต่ซึ่งเป็นแบบว่าบอทเล่นให้ auto นะตัวเนี้ย แล้วเราก็สามารถเก็บของได้ตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ตรงกล่องสมบัติเนี่ย เราจะคลิกขึ้นไปได้ เนี่ย มันจะเป็นช่องเก็บของให้นะครับ เงินผมมีอยู่180,000นะ ขายของ ไปฟาร์มของบ่อยนะ ไปฟาร์มของจาก ปราสาทนะครับ อันสุดท้ายเลย นั่นนะครับ ก็ผมกด remap แล้วก็ไปเล่นไปบุกนะ ไม่ได้ชนะยากนะครับ ก็เดี๋ยวกดขายของทั้งหมดเลยดีกว่า โอเคนะ นี่เลย ได้ 15,000นะครับ ค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะ ไปบุกปราสาทมีแต่ของคุ้มนะครับ ของได้ราคาแพง ขายหมดนะครับ โอ้เกาะแจมแมวอยู่นะ ขายเถอะ ผมจะใช้เฉพาะเกาะสีส้มนะครับ เกรดสีส้ม มันจะเป็นเกรดสูงสุดนะครับ ส่วนเกรดสีเขียวผมก็จะไม่ใช้นะครับ เพราะว่า คือตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้วนะสำหรับผมอะ ดูนะครับ ขายได้ชิ้นเท่าไหร่ ชิ้นละ200กว่านะ แล้วก็นะครับ ความจริงถ้าไปบุกปราสาทอะไรพวกนี้นะ ไปบุกคนเดียวก็ไหวอยู่นะ แต่ผมจะนี่ ผมว่าเอา คนช่วยเหลือไปช่วยด้วยดีกว่านะครับ ใครที่เล่นคนเดียวไม่ได้ก็เอาเพื่อนไปช่วยเหลืออะไรพวกนี้ได้นะ ไม่ขายกุญแจเว้ย กุญแจกูใช้ โอเคนะครับ ก็คือกุญแจเนี่ยผมจะซื้อทิ้งไว้เสมอนะครับ ไม่เอา ก็นะครับ กุญแจผมจะไม่ขาย กุญแจนี่ผมจะเก็บไว้เสมอนะครับ ไว้เปิดของในกล่องของและกล่องในบ้านบอสนะครับ เพราะว่ามันขายได้ราคาแพงจริง โอเคนะครับ เมื่อกี้ขายได้400โอเค แจมแมวอยู่ เราจะเลือกขายเฉพาะไอเทมที่เราไม่ใช้นะครับ ก็คือเก็บไปแล้วมันเปลืองนะครับ เอาไว้ดูดีมันก็เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวขอกดเอา อัพของพวกนี้ คือทำให้มันใช้ได้ก่อนนะครับ โอเค กดโอเคไป แล้วก็นะครับ อย่างที่ ลืมบอกนะครับ เกมนี้ถ้าใครจะมาเล่นผมก็แนะนำนะครับ ว่าถ้าจะเน้นสายตีแรงนะครับ แล้วจะเอาแบบพวก ตีแรงสุดๆหรือโหดๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็แนะนำทางสายดาบนะ เพราะสายดาบจะเป็นสายที่ตีแรงมากนะครับ ผมเล่นนักธนูนะ skill มันเร็วแล้วก็ skill มันแบบว่ามันเร็วดีนะครับ แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะ เนี่ย600ถึง461ถึง600นะครับ อันนี้ผมมีแบบว่ามันมีบวกไอ้นี่แล้วไง บวก damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เลย1เลเวลจะบวก 5% นะครับผมอัพไป50แล้ว ก็เท่า 250% นะครับโอเค ส่วนนี้นะครับดูจากนี้ได้เลยสัตว์ผู้ช่วยผมเนี่ยนะครับก็เป็นแบบว่าคล้ายๆสัตว์เลี้ยงอะอย่างที่บอกไปนะครับแต่มันเป็นแบบคนช่วยหรืออะไรพวกนี้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะว่ามันตีแรงขนาดไหนนะอันนี้เป็นนักดาบนะครับนี่เลย ตี890 829นะครับ ถึง 1122นะครับ ตีโคตรแรงนะครับ นี่นะครับอาวุธผม เลือดมีอยู่ที่470นะครับตัวนี้ นี่สีส้ม เกรดสีส้มเกือบหมดนะครับ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับขวานนี้น่าจะเป็นขวานที่ตีแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับก็ดูจาก damage มันแล้วก็ ยังไม่มีอะไรเทียบนะ แต่มันจะมีตีแรงกว่านี้อีกนะถ้าเกิด damage ถ้าเกิดเลเวลมันสูงแรงกว่านี้นะครับอันนี้เลเวลมันตันแล้วนะอันเนี้ยผมอัพจนตันแล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะแต่มันแรงไม่เท่าอันนี้นะครับ ค่าพื้นฐานมันมาก็นำอันนี้ก็นำก่อนเลยนะครับเนี่ย ผมไปดูอยู่ เอามาเทียบกันหน่อยดิ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่แค่สีแตกต่าง โอเค เราก็จะมารีวิวตัวเกมทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ้าเราจะใช้อาวุธนะครับนี่เลยเรากดเข้าไปคลิกตรงนี้นะครับเนี่ย นี่เลยแล้วเราก็เนี่ยลากอาวุธที่เราจะใช้ใช่ไหมครับ เนี่ยมาไว้ตรงช่องนี้นะครับเนี่ยทำนองเนี้ย เนี่ยแล้วเราก็กดคลิกที่อาวุธนะครับเราจะสามารถใช้ได้ ลืมบอกนะครับก็คือ แต่ละสายเนี่ย คือถ้าเป็นสายเฉพาะสายนะครับมันก็จะใช้ skill ulti ไม่ได้นะครับของสายอื่นๆมันจะใช้ได้เฉพาะสายของมันเองนะครับของผมเป็นนักธนูเนี่ยผมใช้ skill ulti ปล่อยมังกรไม่ได้นะ แล้ว อันนี้เหมือนกันนะครับ ของนักดาบผมใช้ skill ulti ไม่ได้นะ ใช้ได้แต่ skill 2นะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็จะเลื่อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เอา item กลับมาเหมือนเดิม นี่เลยลากแล้วก็แค่ลาก item มาไว้ตรงช่องเนี้ย แล้วเราจะกดเปลี่ยนแล้วก็กดที่ item นะครับเนี่ยกดอย่างเงี้ย ง่ายนิดเดียวนะครับเกมนี้เล่นไม่ได้แบบยากอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะมารีวิวการบุกบ้านบอสด้วยดีกว่า ปราสาทบอสนั่นแหละ เดี๋ยวขอกด remap แป๊บนึงนะครับ ผมจะไม่รีรอนะครับ ผมก็จะบุกเข้าไปเลยนี้นะครับ ก็ผมจะบุกเข้าไปเลยนะครับ แบบว่า ฆ่าบอสแบบ เรียงตัวนะครับ ตัวที่ผมจะเอาไปช่วยผมจะเป็นตัวนี้นะ ตี500ถึง700นะ เป็นสายเวท แต่สายเวทนี้ก็ เป็นสายที่ skill เร็วค่อนข้างดีและเจ๋งมากนะครับ โอเคนะครับ เอานี้ไปเลยนะครับ ผมจะได้ผ่านด่านแบบอย่างไวเลยนะครับ เราจะมาเล่นด่านแบบผ่านไวนะครับ สบายไม่มีอะไรชิล โอเคนะครับ ตัวผมเดินช้านะ ค่อนข้างช้า เราจะไม่สนใจลูกกระจอกนะครับ เราจะไปบุกบ้านบอสเลยนะครับ อยู่ข้างใน อย่างที่เห็นนะครับ แป๊บเดียว โอเคนะครับ เราอย่ามัวแบบ ยุ่งกับลูกกระจอกนะครับ เราจะไม่ยุ่ง ปล่อยมันไป เรียบนะครับ โอเค เอาตันแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราต้องเลี้ยวทางซ้ายมือนะครับ เรียบนะครับแป๊บเดียว อย่ามาบัง โอเคนะครับ เราก็จะพุ่งไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปข้างในบ้านบอส ปราสาทบอสเลยนะครับ เลือดจะหมดขอดูเลือดหน่อย ตัวนี้ค่อนข้างเลือดเยอะนะครับ ตัวผม แล้วผมก็มีดูดเลือดด้วยนะครับ มี skill แบบว่าไม่ดิ ต้องบอกมี item ช่วยเสริมการดูดเลือดนะครับ ทั้งที่อาวุธและในเกราะนะครับ ก็เลยแบบว่า ไม่ได้ อะไรมากมายนะ ผมเน้นการโจมตีแรงอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นแบบว่าถ้าเป็นพวกเน้นเลือดอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะปล่อยให้มันอยู่ที่เกราะนะครับ ถ้าเกราะเสริมเลือดเยอะก็เท่านั้นแหละครับ โอเคนะครับ ม่องไป โอเค เราก็บุกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ผมจะไม่ค่อยสนในพวกนี้นะ เพราะว่าแบบว่ามันก็ไม่ค่อยจำเป็นต้องสู้อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะ เดินเดินเข้าไปเถอะครับ เท่านั้นแหละ อ้าวตายละ ขอเลือดหน่อย แล้วเริ่มบอกอีกอย่างนึงครับ เราสามารถกดขวดเลือดฮิวได้นะครับ ก็คือถ้าเรากด1ครั้งมันจะฮิวให้เราตัวเราเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากด2ครั้งเนี่ย มันจะฮิวให้ทั้งเราและเพื่อนนะครับ โอ้เยี่ยมเลยนะครับ ได้ขนนกมา โหเยี่ยมเลยนะครับ ขนนกเกรดสีส้ม ก็นับมี เพื่อน ต้องบอกมีผู้ช่วยโหดก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ เรามาดูดิว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ โอ้โห เวล29นะครับ อันนี้ผมมีดูดเลือด3นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ผู้ช่วยเราดีกว่าว่าเกรดสีส้มหมดยัง แจ่มนะครับ อันนี้เกรดสีส้มแล้ว แล้วนี่นะ โอเคนะครับ ยังธรรมดาอยู่ สายดาบก็ skill แบบจะไม่ค่อยไวเท่า แล้วก็นะครับ แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันตีแรงนะครับ skill แล้ว skill ของเราเนี่ย ก็จะมี damage เท่ากับการโจมตี แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นตามการโจมตีของเรานะครับ เป่าให้หมด ของผมจะไม่เน้นแบบว่าที่ตัวผมนะเพราะว่าตัวผมก็ ไม่ต้องห่วงว่าจะตายได้นะครับก็ มี skill ดูดเลือดมีอะไรพวกนี้ เลยไม่กลัวที่จะตายอยู่แล้วนะครับ เลือดลดก็ดูดได้นะครับ เท่านั้นแหละ แล้ว skill ของผมเป็นระยะวงกว้างนะครับ ก็เลยทำให้แบบว่า ดูดเลือดได้รอบทิศนะครับ เราไม่ต้องพูดถึงนะครับในบ้านบอสหรือปราสาทบอสแล้วพวกนี้นะครับ มันก็ต้องมี monster เยอะอยู่แล้วนะครับผมยิงกระหน่ำรอบทิศก็โดนทุกตัวและโดนทุกนัดนะครับ แล้ว damage นัดละ400ถึง500นะครับ ก็มันจะมีดูดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับมันไม่นับเป็นแบบว่าดูดทีละ1ทีละ2หรืออะไรทำนองนี้ครับมันจะดูดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีของเรานะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูเลยนะครับในตัวผม ไหนนะ คันธนูไม่มีนะที่คันธนูไม่มี นี่ครับมันจะมีอยู่ข้างล่างเนี่ยดูดเลือด2นะครับที่มันเขียนไว้ดูดเลือด 2% แล้วอันนี้ก็ดูดเลือด 5% นะครับ แล้วอันนี้ก็ดูดเลือดอีกประมาณ 3% นะครับรวมกันก็เป็น 10% เริ่มบอกนะครับใส่ธนูก็มี critical หรืออะไรพวกนี้มีปกตินะครับทุกตัวมี critical หมด ผมสามารถดูดเลือดได้ 10% นะครับการโจมตีก็คือเท่ากับว่า ถ้ากำหนดเป็นแบบว่า damage ก็ที่ยิงถ้าเกิดคิดเป็น400นะครับ ก็จะเท่ากับว่าสามารถดูดเลือดได้ประมาณ 10% ของ400ประมาณ40นะครับ46นอนนะครับ ดูดเลือดได้ 46% นะครับ ของอาวุธที่ผมใช้ไปเนี่ย46ต่ออาวุธใช่ไหมครับ46ต่อนัดนะครับก็บอกได้คำเดียวว่า แล้วมันยิงมาหลายนัดนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ายิงมากี่นัดนะครับ เลือดครึ่งหนึ่งก็เต็มหลอดได้นะครับถ้าเกิดโดนจำนวนไปทุกนัดเลย แล้วลืมบอกนะครับอีก skill 2เนี่ยมันสามารถโดนกระจายได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมารีวิวแค่นี้แหละ นี่นะครับบุกหมดแล้ว โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแนะนำหรือแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปนี้ต่อก็ บอกมาได้นะครับหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็บอกมาได้นะครับ ก็เกมนี้หรือเกมอื่นๆผมก็ไม่รู้จะ cast เกมเพื่ออะไรนะเพราะว่ายังไม่มีเป้าหมายนะครับว่าเราจะ cast เกมไปเพื่ออะไรทั้งๆที่ไม่มีคนดูถึงมีคนดูก็ไม่มีคอมเมนต์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับว่าจะอยากดูคลิปเกี่ยวกับอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ มันหมดกำลังใจนะครับในการทำคลิป ถ้าเกิดทำคลิปแบบไม่มีจุดหมายนะครับ มันก็เท่านั้นไหมล่ะ ผมก็ว่ามันเท่านั้นนะ เอาแหละ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ